เราต้องกล้าหาญพอที่จะไม่ยกมือไหว้คนโกง คนโกงชาติบ้านเมือง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อนฝูงสนิทสนมกัน แต่ถ้าเขาได้ร่ำรวยมาเพราะเขาโกง โกงคุณโกงผมโกงดิฉัน ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องยกมือไหว้เขาหรอก แต่ถ้าประเทศของเราได้รับความอับอายนี่ ผมคิดว่าเราปล่อยปละละเลยไม่ได้ เป็นหน้าที่ของเราที่อาศัยอาสาเข้ามาช่วยชาติบ้านเมือง จะต้องแก้ไขความอับอายของชาติของเราให้ได้ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันทำเรื่องนี้ ผมคิดว่าเราไม่ได้รักชาติ เราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เราทำให้ชาติได้รับความอับอาย
สวัสดีครับพบกันยามเช้ากับลูกสาวชีต้านะลูกสาวของผมเอง ผมบอกทุกคนแล้วผมมาเลี้ยงแมวผมมีความสุขนะฮะสำหรับนักหัวประมูลบางคนเลี้ยงตะกรวดสายพันธุ์แม่น้ำเมยก็มีความทุกข์กันไปเลี้ยงตะกรวดสายพันธุ์นางโมลาก็ทุกข์กันไปนะครับผมเรียนมาตลอดว่าความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่าง ความจริงทุกถนนถนนลาดดำเนินถนนงามวงวานถนนมิตรภาพถนนสายตากแม่สอดล้วนเป็นความจริงของแต่ละถนนสายนั้นบนถนนการเมืองทุกเส้นทางก็มีความจริงบนถนนการเมืองในแวดวงกวนการเมืองก็มีเรื่องราวของกวนการเมืองนานาชนิดนานาสายพันธุ์เช่นเดียวกับตะกรวดแดนตัวเหี้ยก็มีหลายสายพันธุ์เช่นสายพันธุ์แม่น้ำยมสายพันธุ์คลองพดุงสายพันธุ์น้ำตกสาวแก่สายพันธุ์คังคุบายก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องศึกษาเพราะการทุจริตคือมะเร็งร้ายคือภัยร้ายของชาติพอหลวงรอเก้าพระองค์โปรดให้ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับพอหลวงรอสิบสืบสานรักษาต่อยอดนะฮะชีวิตผมมีนายกในดวงใจสามท่าน ท่านที่หนึ่งพระท่านพลเอกเปรมตินสุรนนท์ที่เคารพยิ่งครับท่านที่สอง พระท่านสุรุตจุลานนท์นะฮะ ประธานองคมนตรีท่านทำงานเรื่องข้าว ตั้งแต่เป็นพันเอกพิเศษนะทำงานให้ป๋าเนี่ยนะฮะ เป็นคนดีปะท่านสุยุทธเนี่ยสุดยอดละรบพิเศษ และนายกลุงตู่องคมนตรีในรัชกาลที่สิบ เป็นนายกคนแรกที่ประกาศตนเป็น หัวหน้าครอบครัวชาวนาหัวหน้าครอบครัวฐานรากนะฮะ ผมต่อสู้กับขบวนการทุจริตในบางกรมบางกระทรวง ตั้งแต่ปลายปีห้าแปด ห้าเก้านะฮะรอดชีวิตเพราะว่า องคมนตรีลุงตู่คุ้มครองทางอ้อมถ้าถ้าไม่รู้จักผมผมก็ไม่รู้จักท่านแต่การต่อสู้ขบวนการทุจริต ทำให้ รัศมีแห่งความดีของท่านเนี่ยคุ้มครองเราเอง คุ้มครองเราเองขอให้เราต่อสู้ในเรื่องที่เป็นจริงที่เป็นธรรมที่ชอบธรรม ผมบอกกับพี่น้องข้าราชการ เจ็ดแปด คนกรมกรมหนึ่งที่เขาต่อสู้กับเรื่องราวที่ไม่ดีในกรมของเขา เป็นกรมเดียวที่มีการลาออกไปแล้วอย่างน้อย สองสาม ผอ.นะฮะเพราะทนต่อการกระทำของข้าราชการสี่สิบ ระดับระยำสุนัขบางตนไม่ได้นะฮะ บริษัทหลายบริษัทเจ็บปวดทุกข์ทรมานร้าวรานจิตใจ เพราะไอ้นี่มัน เป็น ตะกรวดแม่น้ำยม พันหน้านะ มา featuring กับ ตะกรวดคังคุบาลประเภทชนิดสายพันธุ์ นางโมลาเป็นชื่อสายพันธุ์ตะกรวดนะฮะ ทั้งสองสายพันธุ์มีความเชี่ยวชาญในการฮั้วประมูลตบทรัพย์ลับใต้โต๊ะนะฮะ จากงามวงวานถึงเสมิงถึงเชียงใหม่ถึงไหนถึงโชคชัย ล้วนมีหลักฐานประจักษ์พยานในการก่อตั้งสมาคมแดกด่วนร่วมกับสมาชิกสภาสูงบางตนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะบอกพี่น้องข้าราชการ บางกรมบางกระทรวงที่เป็นผ้าสีขาว และถูกไอ้นี่เป็นเครื่องมือต่อรองเรียกรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้ประกอบการนะฮะ เรื่องราวนี้จะต้อง เป็นข่าวต่อสังคมอีกไม่นานครับเพราะเขาทนกันไม่ไหว ผู้ประกอบการก็ทนไม่ไหว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือไอ้นี่อายุการทำงานหมดสิ้นอายุขัยไปแล้วนะฮะแต่ผมบอกแล้วไง คังคูบามันก็ไปยกเครื่อง ไอ้ตะกรวดแม่น้ำเมยมันก็บอกว่ามันเอาเงินไปซื้อตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี แต่มันไม่ได้บอกกระทรวงเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงไหน สัปดาห์ที่แล้วมันบอกจะเป็น เลขารัฐมนตรี มันบอกว่าทีมงานมันตะกรวดคลองหลอดจะเป็นเลขารองนายกรัฐมนตรีแต่ก็มันก็ไม่บอกว่าท่านไหนนะฮะ ก็ไม่มีรายชื่อของไอ้สองตัวนี้แต่วันนี้ที่เขาวิตกเพราะว่าเมื่อวันพุธมันปรากฏตัวที่กระทรวงกระทรวงหนึ่ง ไอ้ตะกรวดแม่น้ำเมยเนี่ยนะฮะไอ้ตะกรวดแม่น้ำเมย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันปรากฏตัวที่กระทรวงกระทรวงหนึ่ง บนถนนสายหนึ่ง ซึ่งรัฐมนตรีเขาก็น้ำดีเขาไม่รู้พฤติกรรมไม่นี่กับนางนี่นะฮะ รัฐมนตรีเขาใส่กิ๊กเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขามีความตั้งใจ แต่อันนี้มันมีความหน้ากากดอกต้องกินเรื่องราวของมันยังไม่ถูกเปิดเผยก็ค่อยเปิดเผยนะค่อยๆค่อยๆเพราะใช้เวลา ใช้เวลาครับผมต้องบอกทุกคนว่าเราต้องร่วมมือกันนะฮะ ร่วมมือกันแลกเปลี่ยนข้อมูลครับ เรามีหน่วยงานเยอะปปชปปทสามปอย่าไปวิตกว่ามันเลี้ยง ตะภาพน้ำเลี้ยงไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรอย่าไปไปวิตกกังวลครับ เพราะอะไรฮะ ขบวนการหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นของมันมันสะสมเรื่อยมานะฮะ ตั้งแต่โรงแรมที่เชียงใหม่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลประสาทมันก็ featuring กัน ตรวจสอบได้ จากประวัติการจดทะเบียนสมรสครับ โรงแรมที่อยุธยา มันก็ featuring กัน featuring เพื่อประโยชน์การทุจริตคอร์รัปชันเสลิงระบำดำดู แดกด่วนประเทศไทยงบประมาณบางที่ก็ตกไป เพราะเขาไม่ยอม จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ตะกรวดสายพันธุ์แม่น้ำเมย และตะกรวดสายพันธุ์นางโมลาบางชนิดบางตอนครับ ความดีชนะตามดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่าง ความจริงเรื่องราวของเงินจำนวน สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พันล้านก็เป็นงบประมาณของประเทศไทยที่จะต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เพื่อประชาชน ใช้เพื่อบำรุงกระเพาะข้าว ไอ้นี่ พอวันพุธมันก็ไปพบขาใหญ่ในบางกระทรวงบอกเอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ ซี แปด พวกนี้มารับผิดชอบแทนผม ผมจะสั่งสอนไอ้แก๊งเนี่ยที่ไม่ยอมจ่ายผมเนี่ยแก๊งบริษัทประกอบการน้ำดีสองบริษัทสามบริษัทสี่บริษัท ความจริงในประเทศไทยครับ ความจริง ซึ่งจะเหลือไม่ถึง อีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันนำไปสู่การเลือกตั้ง ของรัฐบาลพี่หนูรัฐบาลท่านอนุทินที่เคารพยิ่งวบอหกหนึ่งเนี่ยนะฮะ เรื่องราวที่อยู่ใต้พรม ทุกคนต้องควรจะทำความจริงให้ปรากฏ เรื่องไม่ดีอย่างนี้ผมเชื่อว่าพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกต จะต้อง ลงโทษ คนชั่วคนไม่ดีนะฮะ เราอย่าปล่อยให้ ตะกรวด สายพันธุ์แม่น้ำยม ตะกรวดสายพันธุ์นางโมรามาอิทธิพลเหนือข้าราชการประจำ หรือข้าราชการการเมือง บาง หน่วยงานเป็นอันขาดครับ เพราะอะไรครับ ประเทศไทยของเรามีประวัติมายาวนานนะฮะเราอยู่ในยุคของ แผ่นดินรัตนโกสินทร์มีกฎหมายตาสามดวง ปัจจุบันพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีกฎหมายด้านทุจริตคอร์รัปชันแม้ว่าจะมีการ เอาจริงแต่อย่าลืมนะครับมีข่าวจับกุมนายกอบตปลัด อยู่ทุกวัน แสดงว่า ตะกรวดหลายสายพันธุ์ไม่เคยกลัวกฎหมายทุจริตมันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ แต่ไม่แปลกครับถ้าข้าราชการในทุกหน่วยงานสามัคคีกันนำข้อมูลนะออกมาต่อสู้ออกมาแชร์กันนะฮะ บริษัทผู้ประกอบการที่รับงานจาก ตะกรวดชั่วตอนนี้ก็ออกมาต่อสู้ครับเพราะอะไรฮะ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างความจริงคือประเทศไทยเหล่านี้ พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองมิใช่นักการเมืองกวนหนึ่งกวนใดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงเอกบางหลวงคนบ้านนอกในช่วงของพชรวาไรตี้รวมพลปราบทุจริตคอร์รัปชันครับ จากงามวงวานถึงเสมิงครับ ขอบคุณครับ
พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี เชิญครับคนไทยพวกเรามั่นใจ ในตัวลุงตู่ ลุงแสนดีมากมายทำเพื่อคนไทยใครใครนั่นก็รู้ประเทศดีเพราะมีลุงตู่ ประเทศดีเพราะมีลุงตู่พวกเราน่ะรู้เพราะลุงตู่เป็นคนดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี เรารู้ลุงเหนื่อยมากมายใครว่าสบายที่อยู่ตรงนี้ เรารู้ท่านทำเพื่อใครทำงานมากมายเต็มใจมาหลายปี เราโชคดีเพราะมีลุงตู่ เราโชคดีเพราะมีลุงตู่ใครๆก็รู้เพราะลุงตู่คือคนดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี
ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ไง ใช่ไหมเพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรนะ แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา